สวัสดีจ้า สวนเกษตรผสมผสานลำไยเกษตรฟาร์มเด้อจ้า เย็นเย็น ฝนตกปรอยๆ จ้ะ เฮามาเบิ่งกันข้าวเหนียวแดงอินทรีย์แม่ลำไยปี 65 เด้อจ้าเด้อ อันนี้บ่ทันได้ใส่ปุ๋ย พี่น้อง งามคัก แปลงนี้ 3 ไร่กว่า งามจ้า งาม ไม่มีต้นหญ้าเลย แล้วก็วนมาแปลงนี้หมุนรอบทิศเลยจ้า หมุนรอบทิศนู่นอีกแปลงหนึ่งฝั่งต้นไม้เลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ ข้าวเหนียวแดงอินทรีย์แม่ลำไยปี 65 เด้อจ้าเด้อ งามงามงาม มีปุ๋ยอินทรีย์ด้วยค่ะ แหนแดง มีแหนแดงด้วยจ้า ปีนี้ฝนดีคัก เพราะว่าพายุโนรูเข้า แต่ว่าโชคดีบ้านเฮาเข้าแค่หาง แต่ก็ตก ตกตลอด แล้วก็น้ำมาตลอดเลยจ้า อันนี้แหนแดง รากเขาเมื่อแก่แล้วเขาจะสลัดเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยอินทรีย์ในนาข้าวเด้อจ้าเด้อ หนูดิ เยอะมากเลย อรชรปล่อยไว้ แล้วก็ตักไปให้เป็ด ให้หมู ให้ไก่เฮาได้จ้า แหนแดง อากาศดีมาก ฝนปรอยๆ บ่ถือว่าตกแฮงเนาะค่ะเนาะ ตกปรอยๆ ข้าวเหนียวแดงอินทรีย์แม่ลำไยปี 65 เด้อจ้าเด้อ ธันวามกรา ลูกค้าที่เคยกินก็สามารถที่แบบว่า จะสอบถามสั่งจองเข้ามาได้เด้อจ้าเด้อ โลละ 80 บาทไม่รวมส่งจ้า ข้าวเหนียวแดงอินทรีย์แม่ลำไยปี 65 นะคะ เธอคืองามมาก งามมากเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ